ไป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 พวกมันตัวบางๆเราได้อยู่แล้ว
เออเล็กไซเวลหนึ่งโหด
ไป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  จริงเหรอ
เออ
ตาม step เดิมเพื่อน
เอา skill สร้างหลุมมาใช่ไหม
อัพ skill อะไรวะ
อัพ step เดิมมาสามคนไอ้เหี้ย
เอ้ยมันได้อยู่แล้วเราเอาตัวเดียวให้มันโลก็ได้หรือ
ไม่
ตายก็ดี
มันต้องอัพ skill Q เด็ดเล็กไซอ่ะเอามาปั่นอ่ะ
เอ้ามึงมึงไม่อัพสร้างหลุมมาเหรอ
ให้ อัพซีซีมาซีซีให้ให้แพนเนออนเนี่ยให้แบงค์เนี่ย
อุ้ย
ปวดเยี่ยวอ่ะ อีอีอี
กูตายอ่ะ
เราโดนปิด
มันมาเยอะจัดอะ
เออเราโดน มันเยอะกว่าว่ะ
กูตายด้วย
ได้ปะสวย
โอเค
ไม่ตายวะ
โอเค
ช่างหลุมแม่ง skill ไหนวะ
เฮ้ยแล้วไอ้ไก่ไปไหนละ
มันบอกปวดขี้ล่าสุด
เออไม่ได้ฟัง โอ้ย กูแอบซ่อน
เฮ้ย ได้เงินคิวไปสามร้อยบาทกูกลับมาพร้อมกับก้อนรถคูดาวไอ้สัส
<laughs> ไอทีมที่โหดที่สุดในเกมนี้อ่ะ
เนี่ย จบแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
พลาดเว็บแรก
จบแล้วเหรอ
เออ มันกลับมาว่าไม่หายหมดเลย
<laughs> จบไปยังอ่ะ
ขอตัวนี้เลย
เฮ้ยเดินไปไหนอ่ะ
แฟดวะ
สามวิ
ระวังโดนดึง
กูไม่กลัว
แฟดบาเรียนะตะเกีย
บาโร
ขอบคุณที่ดูสเปลให้
กลับเหรอ ไม่กลับด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
หวังว่าป่ามันคงไม่ตลกแดกทะลึงบองมาหาเรานะ
อืม
ป่ามันเริ่มล่างมันควรจะขึ้นบน
ใช่
ไอ้เหี้ย
สวย
กลับล่อมันดีกว่า
เลดเบ็ดเหรอ
เอาต้องต้องเอากูแล้วเพื่อนมึงต้องเอากูแล้วมึงต้องเอากูแล้ว
ไอ้เหี้ยป่ามันทะลึงบ้องจริง
ป่าแม่งมา โอ้โห
มึงเริ่มล่างเฮ้ย
กดบาเรียไปแม่งก็ไม่ตายไอ้เหี้ยมันถึกจังวะ
ลิเลียอยู่ล่าง
โอเค
อยู่ไหน
กูลองจับสัมผัสอยู่
จริงไม่มีแฟตไม่มีบาเรียนะ เฮ้ยมันเลดเบ็ดนะมันเลดเบ็ดนะนะ
ไม่เบสหรอ
เออ
เดินมาให้กูคอมโบฟรี
เอ้ยจับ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 
เลเบะ
นั่นนะนั่นนั่นนั่นนะ มันมีอยู่จริงว่ะมันมีอยู่จริง
มันไม่สู้เลยวะ
มาแล้วกูมาแล้ว
สู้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 ต้องรอต้องรอ
แป๊บนึง รอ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 
สวย
โอ้เลเบะ
กลางมาเหรอคิดว่าเราไหวปะ
ใช่กลางมา
กูว่าเราไหว
โอ้ทีเดียวอ่ะเพื่อน
แฟดกำลังมา ไม่ต้องละ ต้องละ
เออ
กลางเราก็จะมาเฮ้ย
ช้าชิบหายเลยเย่
เออ
เออ เพิ่งเดินตุบตับตุบตับอยู่ไอสัตว์
มึงเล่นเป็นปะเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยเออสวย เอกเอ้ยเอก มาไวเกมจบแล้วเอก
เอกเอกเอก
ให้รถตายดิ
พี่เอก
โอ้ บอกให้รถตายเฮ้ย
มึงพูดว่าอะไรนะ อ๋อ กูได้ยินว่าค่ารถไต
พี่เอกของล็อกเกอร์
รถแม่งไม่น่าตายแล้วสัตว์ ดันเลยนั่นเอ้ยตายตายอยู่ตายอยู่
สวยครับ ขออนุญาตกลับ ระวังภัยอ้อม ไม่อ้อมโอ้เป็นกูกูอ้อมมาแล้วเก็บสองโอ้โหน้องมึงเล่นเป็นปะวะ
โอ้เฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรของมันวะ
อืม
สโลบาก้า
มึงไม่ออกเว้ยแล้วเหรอตาเนี้ย กล่องสองกล่องมึงระยะแค่นั้นฟันทำไมไม่
เป็นกล่องที่ไร้ประโยชน์ที่สุดเลย
วอร์มวอร์มตอนแรกวอร์ม
วอร์มเหรอ
เอ้ยมันยังไม่ยังไม่คุ้นชิน
เฮ้ยมันหัวเราะ
เอ้ยกูไปอยู่กูไปอยู่
สโลนะสโลนะสโลนะ
ไป
เดี๋ยวกูตีสองตัวแล้วกูไปแก๊ง
เอ้ยมึงตีให้ครบกูไปเอง
อุ้ย
ไอ้ไก่เอาไอ้ไก่อ่ากูมาแล้ว
ผมหกแล้วเหรอ
เอ้ยมันจะตายแล้ว
อืม
ก็แค่นั้นแหละ
ก็ไม่เท่าไหร่ กูแฟดไปยืนนิ่ง
โอเคแคมป์ตรงนี้ไม่มี
โลนเยอะจัดเลย
เฮ้ยโลเหรอ
ใช่
มาก
โอ้โหกูโดน cancel ulti ไอ้เหี้ย
ปัง
สวยครับ
สวย
โอ้โห ถ้านี่ไม่ใช่คู่ล่างที่เก่งที่สุด
รีเวนแฟด
ชี forever on stream บูชี forever พ่องไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้กายกูจะมาเล่นบนแล้วเว้ย มึงสบายใจได้
บอกล่ะ
ไม่กูจะมาเล่นข้างๆมึงมึงมาบนไปเฮ้ยกูเป็น support เพื่อน
เอาไป support เหรอ
เฮ้ย
มึงรั่วไปไหนไก่
มึงว่าจะมาแทนที่เหรอ
ก็มันมันไม่เปิดชื่ออะเห็นแต่ตัวละครเนี่ยแพนทิออน
กูลง
เช็ดแดง
แต่กูเติมไว มันยังไล่อยู่อีกเหรอวะ
มาได้ป่ะไหนป่ะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
สวยสวยอันนี้เฮ้ยลอยมาวะ
เอ้ยลอย ลอยกำลังมา
เอาเอนี่แล้วกัน
ไม่มาหรอก
ไหนๆก็ขึ้นมาข้างบนละ
กูปรับทุกอย่างเต็มแล้ว ความสว่างแกมมาที่อะไรไอ้สัสปรับแม่งให้เต็มเลย มองง่ายขึ้นเยอะ
ไปจะตายแล้วจัดดิ
กดไซส์เบเกอร์
กูหมั่นไส้เลนบนว่ะ กำลังไป
โหดนะเว้ย
งั้นกูไม่ไป
ดึงกูอีกแล้ว โอ้ยโดนหนวด อันติช่วย
โอ้ย ไอ้สัตว์ตัวขยะ
โหดแล้วมันโหดนะเว้ย
เฮ้ยมันมันมีของแค่เนี้ยมันตีกูพันแปดเฮ้ย
ใครกระโดดมาอีกอ่ะ
ไปครับ
โอ้ถังแตก
กำลังไปช่วย
เอ้ยกูเดินดัก
มาละ
เอ้าแฟดมาทำอะไรครับ กำลังไป
อู
กูตี้ให้วิ่งไว ไม่ได้ติดได้ไงวะ
จับสัมผัส
โอ้ยไม่ตาย
กูตายอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ซุปเปอร์หนวด
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เจอซุปเปอร์หนวด
โอเคโอเคกูยื้อให้อยู่
โอ้
เพื่อนเราตายหมดเลยวะ
ไม่มีใครอยู่กูนี่หว่า
แต่ไม่ใช่กูอะ
โอ้เจอซุปเปอร์หนวด
เปิดครับ อืมโอ้ตันไม่ทัน
เดเวนอันติละ
โอ้จะตามจ้าตาย
นึกว่ามีคนอยู่กูเยอะ
เหี้ยละ เอ้า
อะไรวะ มึงรอดอย่างนี้เลยเหรอ
กูรอดเหรอเนี่ย มันตีไปไหนวะตะเกีย
ตีไปนี่ครับนี่
รู้มันจะโดดมาหาไอ้ตรงที่กูอยู่ นี่
เอ้ยไปอยู่
กูวิ่งมาอยู่
รออยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ยแม่งดัก
อุ้ยเฮีย กูไปนะ
เออไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูจัด
ทำอะไรได้บ้างมึงนะ
อุ้ยอะไรตันเหรอ
โอ้จิงไหลว่ะ พี่กายอยู่
กาย ช่วยกูที
เฮ้ยจะถังจะถัง
ข้างหลัง
จริง
มา
เออ เออ
โอ้โห
ไปคนละทางเลย
damage ไม่ไม่มี
เหว
ไปลงมาลิกนั้นหมด
แม่ง แม่ง triple barrel ด้วย กูเห็นมีคนอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย กูเดินมาเจอใครล่ะนึกว่าเพื่อน
Oops I hit again
มันของจริงจังอะ
Oops I hit again เฮ้ย
รอเพื่อนครับ
มัน
ถังกู้ถังกู้ถังโหดถังโหด
มอไฟปิดหลังมอไฟปิดหลัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ถังโหดถังโหด ถังโหด ระเบิดโหด อือ เท่อยู่นะเท่อยู่นะ
สวย
เท่อยู่นะ
กูรอด โอ้โห
ไอ้ที่นี่ โหอะไรวะเนี่ย
สุดยอดการเบ็ดที่โหดที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า
Everyone pay
Everyone pays
อุ้ยสำเนียงดีจัด ควายแค่กระดกลิ้นไอ้เหี้ย
<laughs> จะพูดกับพี่อะไรล่ะ
อ๋อชมแล้วได้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
เรียกว่าไปชดไปชดนะ
ประชดประชัน
อืมลาดไหม
เอ้ย
<laughs>
เฮ้ยไอ้นี่มันไม่เคยกลัวใครเลยหรือไงวะ
ปังปังปังเปโย
เดี๋ยวแม่งโดนไอ้เหี้ยจริงไงเดี๋ยวโดน
ปังเปโย
เอ้ยนั่นไงนั่นไง
มง
โอ้ยโดนจริงจริงๆ
ออกเลย
แต่ถ้ามอไฟมา
โหแม่งยิงหักกูโคตรไหวเลย
แปดเลยวะ เพื่อนรับกันดีจัด
อู้
อื้อหืออื้อหือ อืม ขนาดกลางโล่
อู้ shit
พิวพิว
งับ
ครับ
แปดยกเลยกี้เป็นไงสวยจัด
สวยมาก
ขอเป็น
อู้เล็กไซแม่งเก่งอยู่นะ
หนีไปดิ
เฮ้ย โหดจังไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาคาร์บอร์ดดิ เอาดิไอ้กายกูรอดูอยู่
เฮ้ย
เบล
อะไรอะไร
เฮ้ยหลุมหลุมหลุม
เฮ้ยอะไรอะไร
บึ้ม จบแล้ว
จี จี ดับเบิลยู พี
จี จี ดับเบิลยู พี
เฟก
จีจี
ในใจแม่งโมโหอยู่
ในใจกำหมัด
โอ้ยเหี้ยมันตะโกนเลยด้วยมันตะโกน ดับเบิลยู พี อ่ะ
นี่นะเบ้
เห็นเครื่องหมายตกใจวะล่ะ
เนี่ย
แม่งแม่งไม่ใช่ จี จี ดับเบิลยู พี แม่ง จี จี ดับเบิลยู พี
แม่งโมโห
เออไอ้เหี้ย
เอกโหดจัดเลย